เอ่อข้อนี้มาข้อที่สองนะครับ การปฏิบัติตนของบุคคลใดตรงกับ หลัก อา อาสมสี่ในขั้น สัญญาสะนะครับ ก็คือขั้นที่สี่นะครับ เอ่อข้อนี้ผมตอบข้อที่สี่นะครับ นางจารวาบริจาคเงินทองบ้านเรือนและทรัพย์ทุกอย่าง เพื่อตั้งใจออกบวชนะครับ เรามาดูอา อาสมสี่นะครับ ข้อที่หนึ่งคือพรหมจารีก็คือศูนย์ถึงยี่สิบห้าปีสองคือ คฤหัสถ์ยี่สิบหกถึงห้าสิบปี เอ่อวรรณปัตห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้าปี ส่วนที่สี่เป็น สัญญาสีหรือสัญญาสะเจ็ดสิบหกปีขึ้นไปนะครับ ก็คือการสละทุกอย่างบวชไปอยู่ป่าบำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุโมกษะนะครับ ก็คือเลยตอบข้อสี่นะครับ ครับก็ข้อที่สามนะครับ หลักธรรมหิริ โอตตัปปะของพระพุทธศาสนาสอดคล้องกับศีลในข้อใดของคริสตศาสนาครับ เอ่อหนึ่งศีลล้างบาปสองศีลกำลังสาม ศีลอภัยบาปสี่ศีลมหาสนิทห้าศีลอนุกรมนะครับ เอ่อข้อนี้ตอบข้อที่สามนะครับศีลอภัย อภัยบาปนะครับ ก็คือหรือว่าศีลสารภาพ ก็คือตอบข้อนี้เพราะว่าหลักธรรม หิริ โอตตัปปะคือการละลายการ ละลายใจต่อบาปนะครับก็คือตอบข้อสาม ส่วนข้อสี่นะครับ มา ศีลมหาสนิทหรือว่ามิสซาส่วนห้าศีลอนุกรมหรือว่าศีลบวชนะครับ ข้อข้อแปดนะครับ มุสลิมคนใดต่อไปนี้สามารถเข้าร่วมประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะประเทศซาอุดีอาระเบียได้ ข้อหนึ่งนายเขียวถูกประกาศให้เป็นบุคคลล้มละลาย จึงจะทำการ จึงทำการยืมเงินครอบครัวเพื่อเดินทางเข้าร่วม สองนายแดงเป็นผู้ไม่สม่ำเสมอในการละหมาดและขาดการถือศีลอดสามนางส้มเป็นผู้ มีโรคพิการทางสมองสติไม่สมประกอบสี่นางเหลืองเป็นโรคหัวใจที่ รับยาอย่างสม่ำเสมอและมีครอบครัวร่วมเดินทางไปเข้าร่วม นายดำเป็นผู้ที่ตระหนี่ขาดการบริจาคซะกาต เก็บหอมรอม เก็บหอมรอมริบ เพื่อใช้ในการเดินทางเอ่อข้อนี้ตอบข้อสี่นะครับนางเหลืองเป็นโรคหัวใจที่รับยาอย่างสม่ำเสมอและมีครอบครัวร่วมเดินทางนะครับ ไปเข้าร่วมเอ่อ สาเหตุที่ตอบข้อสี่นะครับเพราะว่าการเข้าร่วมประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับก็คือต้องคือหนึ่งคือไม่ กู้ยืมเงินนะครับสองร่างกายแข็งแรงเพียงพอสามนะครับละหมาดถือศีลอดแล้วก็บริจาคซะกาตนะครับ ข้อหนึ่งผิดเพราะว่ามีการ กู้ยืมเงินนะครับ ยืมเงิน ข้อสองมีการ เอ่อไม่สม่ำเสมอในการละหมาดแล้วก็ขาดการถือศีลอด ข้อสาม เอ่อเป็นโรคพิการทางสมองนะครับ คือข้อที่สองนะตรงกับข้อที่สองนะครับ ร่างกายแข็งแรงไม่เพียงพอนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับเอ่อบริจาคซักกาดคือเขาไม่เขาขาดนะครับคือผิดแต่ต่อข้อสี่ครับ ข้อสิบนะครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับคริสตศาสนานะครับ หนึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาทรงเป็นประมุขของนิกายโรมันคาทอลิก มีถิ่นพำนักณนครรัฐวาติกันนะครับสองสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สี่ที่สามแห่งสหราชอาณาจักรทรงเป็นประมุขของนิกายคริสต์คริสตจักรแห่งอังกฤษนะครับสามนิกายโปรเตสแตนต์ศรัทธาต่อพระ ต่อพระเป็นเจ้ามากกว่าพิธีกรรม ไม่มีนักบวช ไม่เพียงไม้กางเขน สี่คริสตศาสนาสอนให้รักบิดามารดาเพื่อนมนุษย์ เพราะทุกคนเป็นบุตรของพระเป็นเจ้าร่วมกัน ห้าพระบิดาในคริสตศาสนาคือองค์พระเยซูผู้นำพระจิตจากพระเป็นผู้ พระเป็นเจ้าชี้นำทางมนุษย์นะครับ ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับคริสตศาสนาครับ คือตอบข้อห้านะครับ เพราะว่าพระบิดาในคริสตศาสนาคือพระเจ้านะครับ หรือว่าพระยะพระยะโฮวานะครับ ไม่ใช่องค์พระเยซูนะครับข้อนี้ผิดข้อห้าข้อสิบสองนะครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะอำนาจอธิปไตยภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับหนึ่งอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนคนไทยทุกคนสองขอบเขตของอำนาจอธิปไตยครอบครอบคลุมทั่วอาณาจักรเขตครอบคลุมทั่วอาณาเขตของรัฐสามรัฐบาลมีอำนาจในการบริหารงานประเทศที่เป็นหนึ่งเดียวกันสี่อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในรัฐที่ไม่มีอำนาจอื่นใดเสนอเหมือนห้าอำนาจอธิปไตยเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากเกิดการปฏิรูปการปกครอง ข้อนี้ตอบข้อสามนะครับ เพราะว่าเป็นรัฐเดี่ยวนะครับ ส่วนโจทย์เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องคือ คือต้องเป็นอำนาจอธิปไตยภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยคือ รัฐเดี่ยวหรือรัฐรวมนะครับ รัฐบาลมีการแบ่งแยกอำนาจอธิปไตยเป็นสองระดับนะครับ คือรัฐบาลกลางกับรัฐบาลมลรัฐนะครับ คือถ้ามลรัฐเท่ากับรัฐบาลรวมนะครับ